สวัสดีค่ะทุกคนเพราะว่ามาแล้ว อันนู้น ตอนนี้เราอยู่มาพบกับพระวาในช่อง Pajanina ของพระวาเหมือนเดิมวันนี้พระวาอยู่โชคชัยสเต็กเฮ้าส์นะลูก เราจะมากินข้าวเย็นกันที่นี่นะจ๊ะ ต้องฟาร์มโชคชัยทุกคน เขาเปิดยังเนี่ย แล้ว ใช่ สองที่ นี่ค่ะ
แล้วกินถึงชั่วโมงไหมเนี่ย
เราอยู่ในร้าน
อืม โอเค
ตัวนี้เป็น prime rib เนื้อติดซี่โครงไขมันแทรกนะคะลูกค้า ค่ะด้านนี้เป็นทีโบนก็จะมีสันนอกและสันในเช่นกัน
เอาที่บนดีกว่า ดีกว่าไหม
ด้านนี้อยู่ที่ความชอบของลูกค้าเลยค่ะทีโบนมีสันนอกสันในไขมันติดขอบชิ้น prime rib เนื้อติดซี่โครงไขมันแทรกไขมันแทรกก็จะเยอะ
อันนี้เป็นไง อันนี้ดีกว่า
อืม
ได้ค่ะ
โอเค
ให้ทางเราสไลด์มาให้ด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
บรรยากาศ รออาหารจ้ะทุกคน มีคนอยู่นะข้างใน ตอนนี้เป็นรอช่วงเวลาการรออาหาร มาแล้วซุป สลัด อาหารเริ่มมาแล้วอันนี้เป็นไส้กรอกนะ คาโบนาร่าพ่อทำไมพ่อถ่ายรูปให้หน่อย
ฮะ
ถ่ายรูปให้หน่อย เดี๋ยวรอมาก่อนก็ได้ครบก่อนก็ได้ ซีซ่าสลัด นะ ใช่ เหลืออีกขนมปังกระเทียม
กินไงเนี่ย
ไส้กรอกนะ กระเทียม นี่เราก็นั่งกินไปเรื่อยๆรอ5
อืม
โมง
อ๋อมันคืออันนี้ เนี่ยม่วง
บีทรูท
ด้านนี้จะเป็น bone marrow ไขกระดูกนะคะลูกค้าตักทานคู่กับเนื้อได้เลยนะคะ
ชิมสเต็ก ดี แบบนี้แหละที่ต้องการ เศษซาก อารยธรรมของเรา อร่อยนะ ได้เยอะด้วย กินพอหายคิดถึงบ้าน เพราะว่าเราเกิดอยู่แคลิฟอร์เนีย อิ่มแล้วทุกคน ค่าใช้จ่ายหมดไป 3,400 ฉันนึกว่ารถเราหามเลย 3,410 บาท อร่อย ใช้ได้ สมกับที่อยากมาจ้ะ นี่
ล้างเลย
บรรยากาศ หาร้าน ปกติคนเยอะกว่านี้นะ จะเป็นดินเนอร์ไปเลย6 โมงไปเลยอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่า แพรมาตอน4 โมงไง เพราะว่าแพรมาถึง4 โมงแพรก็กินเลยก็หิว มีห่อกลับบ้านด้วยเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า เดี๋ยวจะให้ดูในบรรยากาศก่อน นี่ souvenir ของที่ระลึกของที่ระทึกก็มี นู่น นู่น ถ้าถ่ายในร้านไม่ได้เพราะว่าอะไรนู่น ตรงเขาปิดเดี๋ยวเดินไปดูนี่ก่อนแป๊บนึง โชคชัยสเต็กเฮ้าส์ นี่เขาจะมีของขาย มีร้านต่างๆนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูแอบดูตรงนี้ก่อน เป็นบ่อปลา นี่ ฝั่งนั้นเขาปิดนะ เมื่อกี้เรามาจากทางโน้น บรรยากาศดีเย็นแล้วเขาจะมากินข้าวสดอันนี้ส่วนมากแต่ตอนกลางวันจะคนเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดู ฟาร์มโชคชัยใครยังไม่เคยมา ใครผ่านเส้นนี้ก็เคยเห็นหมดเลยแหละ นี่ ก็จะประมาณนี้จ้ะ จะมีของขายของฝาก นั่นนี่นั่น กว้างใหญ่ ก็จะไม่ค่อยมีคนหรอกตอนนี้เพราะว่า มันค่ำแล้วนะ ไป อิ่มแล้วก็กลับจ้ะ ไว้ ไว้ คุณชายมาของงาม โอ้ย แอร์แบบหนาว ถ้ามาบ่อยนะไอเนี่ย ถ้าแบบผ่านอ่ะจะชอบแวะตรงโชคชัยฟาร์มนะ มาซื้อของกินบ้างมานั่งกินข้าวบ้างแต่ว่าสเต็กมันอร่อยไงก็เลยชอบ สเต็กแบบใช้ได้ก็เลย ชอบมากินจ้ะ ราคาก็ คิดว่ามันเป็นสเต็กชั้นดีเลยอ่ะก็ราคามันก็ค่อนข้างจะสูงนั่นแหละจ้ะแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเรากินสเต็กครั้งหนึ่งเราก็อยากกินดีๆเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลย เลือกที่จะมากินอยู่โชคชัย สเต็กเฮาส์ แพทเคยไปกินร้านอื่นแล้วมันไม่อร่อยแพทก็เลยเลิก มันก็เหมือนอันหมูอะไรเงี้ยธรรมดาอะไรเงี้ยเนื้อ บางทีก็เหนียวอะไรเงี้ยเนาะ แพทก็เลย ถ้ามีโอกาสมาทางเนี้ยก็จะเลือกก็จะแวะจ้ะ ถ้าไม่ได้มากู ยังไม่กินอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบสมมุติว่าอยากแบบ ทนไม่ได้จริงๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมา <laughs> เขาก็จะขับรถมากินแต่เพราะว่าจากบ้านก็ขับรถมาชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ยนะ ก็ถือว่าไม่ไกลจ้ะ ก็ยังพอไปพอมาได้ไง แต่ก็ไม่บ่อยหรอกจ้ะช่วงนี้นี่ถ้ายิ่งท้องก็จะเลี่ยงหลังจากทริปนี้แล้วก็จะเลี่ยงไม่ค่อยเดินทางไกลแหละเพราะว่าต้องดูแลเจ้าของอะ ต้องดูแลตัวเองล่าสุดสามีฉันหาย จะเดินทางมากไม่ได้แล้วจ้ะ คุณชัยไม่มาเลย อิ่มมาก สเต็กชิ้นใหญ่มาก สเต็กจะชิ้นที่ทุกคนเห็นนั่นคือ 1,700 กว่าบาท 1,770 นะ ก็สมราคาจ้ะ สมกับที่เป็น โชคชัยสเต็ก โอ้ไปแล้วทุกคนยังไงก็นั่นแหละแพ้ถ่ายในร้านเยอะไม่ได้วันเนี้ยเพราะว่ามันมีเปิดเพลงประกวมจะติดลิขสิทธิ์ไงแพทก็เลยถ่ายได้นิดๆหน่อยๆนั่นแหละพอเปิดเพลงฝรั่งอย่างเงี้ยมันชอบติดลิขสิทธิ์แพทก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายแต่ว่ายังไงก็ ฝากทุกคนเนาะติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้แพรวา กดทุกอย่างเลยจ้ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันเนาะ นั่นแหละ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ของแม่วาแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอด ไปจ้ะ คืนนี้น่ะจะนอนแถวๆนี้แหละแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ เจอกันนครนายกจ้ะ ไป บายบายจ้า สวัสดีค่ะ